ตื่นเถิดชาวไทย ร่วมกันคิดให้ก้าวไกลไปข้างหน้า วันหนึ่งถ้าไม่มีข้าวในนาปลาก็ไม่มี เราจะทำกันอย่างไร ร่วมกันสร้างเมืองไทยให้เป็นประเทศทางการเกษตร ที่มั่นคงยั่งยืนเสียแต่วันนี้ วันหน้าเราขอท้าว่า ท่านจะรวยไม่หยุด ใครจะมาฉุดก็ไม่อยู่
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ นี่คือรายการ The Rich Non-Stop รวยไม่หยุดฉุดไม่อยู่ดูรายการนี้นะครับมีตัวอย่างดีๆหลายด้านหลายแง่หลายมุมนะครับทั้ง ภาคการเกษตรนอกภาคการเกษตรนะครับเรียกว่าทุกเรื่องราวนะครับทั้งเศรษฐกิจสังคมเราก็นำมาเสนอให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้ชมกันเพื่อที่จะยก หรือว่าปรับให้คุณภาพชีวิตของท่านได้รับประโยชน์และก็ดีขึ้นนั่นเองนะครับนี่คือคนไทยที่จะต้องช่วยกันดูแลในประเทศไทยวันนี้ครับก็มีข่าวคราวในวงการวันนี้เกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาเทคโนโลยีชีวภาพนี่แหละครับซึ่งเป็นเรื่องที่น่าติดตามเหลือเกินทีเดียวนะครับประเทศไทยอยู่ตรงไหนครับทำไมก้าวไม่ค่อยจะทันในนานาอารยประเทศที่เขากำลังพัฒนาเทคโนโลยีชีวภาพในเรื่องของการตัดแต่งพันธุกรรมของพืชนะครับหรือการตัดแต่งพันธุกรรมทางการเกษตรเนี่ยให้ได้รับการพัฒนากันในขณะที่ประเทศบ้านใกล้เรือนเคียงบ้านเราเนี่ยเขาก็ได้พัฒนากันไปไกลมากแล้วก็ในขณะเดียวกันเราพัฒนาตามไม่ทันเราจึงได้ซื้อผลผลิตจาก ต่างประเทศนะครับซึ่งก็มากมายเหลือเกินโดยเฉพาะถั่วเหลืองที่นำมาทำอาหารสัตว์ถั่วเหลืองที่เรามาทำน้ำเต้าหู้ถั่วเหลืองที่เราจำเป็นจะต้องนำมาเป็นผลิตภัณฑ์อาหารเป็นน้ำมันเพื่อจะมาประกอบการปรุงอาหารเนี่ยซึ่งมากมายปีหนึ่งประมาณ 50,000 ตันนะซึ่งก็มากมายเลยทีเดียวนะครับดังนั้นเนี่ย ประเทศไทยเนี่ยยังไม่ได้นำเทคโนโลยีนี้มาใช้วันนี้เขามีการประชุมกันนะฮะในอาเซียนเหมือนกันนะครับโดยที่ได้มีการอภิปรายบรรยายกันเป็นพิเศษเลยทีเดียวนะครับโดยมี สมาคมเทคโนโลยีชีวภาพสัมพันธ์เป็นเจ้าภาพในการจัดงานวันนี้ครับท่านนายกสมาคมคือดร.นิพนธ์ เอี่ยมสุภาษิตนะซึ่งก็ได้มาเป็นเจ้าภาพจัดในวันนี้นะครับแล้วก็ท่านได้พูดไว้ถึงเรื่องราวของเทคโนโลยีชีวภาพในประเทศไทยเป็นอย่างไรกำลังก้าวเดินไปถึงไหนมีความหวังที่จะต้องทำให้เทคโนโลยีชีวภาพนี้เกิดขึ้นในประเทศไทยได้ช้าเร็วเพียงใดไปพบไปฟังเสียงดร.นิพนธ์ เอี่ยมสุภาษิตนายกสมาคมเทคโนโลยีชีวภาพสัมพันธ์ครับ
สำหรับการประชุมในวันนี้นั้นเป็นการประชุมที่เราเรียกว่าการประชุมสัมมนาเชิงปฏิบัติการนะครับ ในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการ แชร์ความรู้นะครับ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำ แปลงทดสอบภาคสนามของพืช GM นะครับก็เป็นการแชร์ความรู้ว่าเราดำเนินการทดสอบภาคสนามกันอย่างไรนะครับก็จะมี2 3 4ประเทศด้วยกันที่เข้าไปให้ ข้อมูลความรู้นะครับก็ไม่ว่าจะเป็นประเทศไทยเอง แล้วก็ฟิลิปปินส์อินโดนีเซียนะครับ เข้ามาแบ่งปันความรู้ว่าเขาดูแลกันอย่างไร นะครับในขณะเดียวกัน ในวันพรุ่งนี้นะครับในวันพรุ่งนี้ จะเป็นในเรื่องของการ สื่อสารนะครับสื่อสารข้อมูลต่างๆที่เกี่ยวข้องกับพืชดัดแปลงพันธุกรรมนะครับหรือพืช GM เนี่ยกลับสู่สาธารณชนนะครับว่า เรามีประสบการณ์ตรงนี้กันอย่างไรบ้างในกลุ่มประเทศต่างๆในอาเซียนสำหรับในส่วนของประเทศไทยเองนั้นก็คงจะต้อง เตรียมตัว นะครับให้พร้อมนะครับเพราะว่าประเทศไทยนั้นได้มีการห้ามการทำการทดสอบพืช GM ภาคสนามมาตั้งแต่ปี 2544 นะครับ แต่ว่าขณะเดียวกันทางนโยบายรัฐบาลก็เปิดโอกาสให้เราได้ทำการทดสอบภาคสนามได้แต่ว่าจะต้องมีเงื่อนไขหลายส่วนด้วยกันนะครับในขณะเดียวกันตอนนี้เนี่ยทางมหาลัย นเรศวรนะครับ ก็ได้พยายามที่จะ ขออนุมัติในการที่จะทำการทดสอบภาคสนาม ในข้าวโพด นะครับซึ่ง อยู่ในระหว่างการขออนุญาตจากกรมวิชาการเกษตรนะครับซึ่งหลังจากได้รับการอนุมัติจากกรมวิชาการเกษตรแล้วก็จะต้องไป ขออนุมัติจากครม.อีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งก็คาดว่าถ้าไม่มีอะไรติดขัดก็น่าจะมีความเป็นไปได้ว่าประเทศไทยจะได้เริ่มทำการทดสอบภาคสนามอีกครั้งหนึ่งอย่างน้อยที่สุดก็ปีหน้า
ในเมื่อเรามีความพร้อมอย่างนี้นะครับทำไมเราจึงปล่อยให้เวลานี้สูญเสียไปและเป็นเวลาที่เราเสียดายกันเหลือเกินเราไปฟังเสียงสนทนา กับ ศาสตราจารย์พิเศษดร.สุทัศน์ ศรีวัฒนพงศ์นะครับซึ่งท่านเป็นที่ปรึกษาและอดีตนายกสมาคมเทคโนโลยีชีวภาพสัมพันธ์แล้วก็เป็นกูรูในวงการเทคโนโลยีชีวภาพมาเสนอให้ท่านผู้ชมได้ชมกันเชิญครับ ท่านผู้ชมที่เคารพวันนี้ ในห้องสนทนาของเราในวันนี้นะครับก็จะได้พูดถึงในเรื่องของการพัฒนาพืชของเราสิ่งที่เรา ยังเรียกว่ายังใช้ไม่หมดนะครับนั่นก็คือในเรื่องของเทคโนโลยีทางการเกษตรใน ระดับสูงที่โลกนี้เขายอมรับกันอยู่วันนี้นะครับนั่นก็คือในเรื่องของเทคโนโลยีชีวภาพซึ่งประเทศไทย ที่มี อุดมไปด้วยนักวิชาการผู้ที่ประสบความสำเร็จในเรื่องนี้มากมายเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าสิ่งสำคัญนั่นก็คือประเทศไทยยังไม่ได้นำมาใช้ประโยชน์นะครับซึ่งก็เรียกว่ายังคิดมากอยู่นะเพราะฉะนั้นในวันนี้เนี่ยเราจะได้ไปพูดคุยสนทนาสอบถามในเรื่องนี้กันกับศาสตราจารย์พิเศษดร.สุทัศน์ ศรีวัฒนพงศ์นะซึ่งท่านมีความรู้ในเรื่องของเทคโนโลยีชีวภาพและเป็นผู้ที่ผลักดันอยากจะช่วย ภาคการเกษตรของประเทศไทยเหลือเกินอยากจะเห็นเหลือเกินนะเพื่อจะให้ประเทศไทยนี้ได้ก้าวไปทันโลกนั่นเองนะครับและวันนี้เมื่อเปิดประตู AEC หรือว่าประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนที่เราจะต้องไปค้าขายในตลาดเดียวกันแล้วเนี่ยนะครับความจำเป็นในเรื่องของการปรับปรุงพันธุ์การใช้เทคโนโลยีชีวภาพเนี่ยนับวันแต่จะมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็คนไทยเองก็จะต้องโหยหาอยากจะได้เทคโนโลยีชีวภาพเนี่ยมาใช้ประโยชน์เพื่อจะได้พัฒนาประเทศในวงการ เกษตรของเรานะครับโดยเฉพาะสาขาพืชก่อนนะวันนี้เราไปพบกันกับ ศาสตราจารย์พิเศษดร.สุทัศน์ ศรีวัฒนพงศ์นะครับซึ่งจากสมาคมเทคโนโลยีชีวภาพสัมพันธ์ท่านก็จะให้รายละเอียดในเรื่องนี้กันนะสวัสดีครับอาจารย์สุทัศน์ครับ
ครับ สวัสดีครับอาจารย์สถิตครับ
ครับต้องขออนุญาตอาจารย์นะครับว่าอาจารย์อยากจะเห็นอย่างไรในประเด็นนี้ในการที่จะต้อง
ครับ
นำเทคโนโลยีชีวภาพเนี่ยมาใช้ในประเทศไทย และก็ประเทศไทยของเราเนี่ยกำลังอยากจะใช้เหลือเกินเพราะว่ามีนักวิชาการที่มีความรู้ในเรื่องนี้เนี่ยมากมายอยู่แล้วอาจารย์เห็นภาพตรงนี้อย่างไรบ้างครับ
ครับคือเราเตรียมความพร้อมมาโดยตลอดนะครับตั้งแต่ผมเริ่มเข้ามาทำงานที่สวทชศูนย์ไบโอเทคเนี่ย เมื่อ เกือบจะ 20 ปีมาแล้ว มีการส่งนักวิชาการโดยได้ทุนของกระทรวงวิทยาศาสตร์ไปศึกษาด้านนี้ ประมาณ 300 กว่าคน แล้วก็ทั้ง 300 กว่าคนเนี่ยไปศึกษาที่สถาบันที่มีชื่อเสียงระดับโลกในประเทศต่างๆไม่ว่าจะเป็นอังกฤษก็ตามเยอรมันก็ตาม อเมริกาก็ตามญี่ปุ่นก็ตามออสเตรเลียก็ตามหรือประเทศอื่นๆเนี่ยนะครับ ตอนนี้กลับมา แล้วก็กระจายกันทำงาน ในหน่วยงานต่างๆทั้งของรัฐนะครับ ทั้งมหาวิทยาลัยแต่ปรากฏว่า เมื่อรัฐบาลสมัยที่แล้วนะครับ ที่นำเรื่องนี้ปรึกษาในครม.เนี่ยได้สั่งระงับการทดสอบภาคสนาม ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของงานวิจัยและพัฒนา
ครับ
ทำให้นักวิชาการเหล่านี้เนี่ย ต้อง หยุด งานวิจัยของเขา ซึ่งเป็นเรื่องของ เขาที่จะต้องได้รับความดีความชอบตีพิมพ์ผลงานอะไรต่างๆพวกนี้โดยเฉพาะอาจารย์ที่อยู่ในมหาลัยเนี่ยนะครับ
ครับ
ตอนนี้ เกือบจะเรียกว่าในมหาลัยต่างๆนี่เลิกทำงานเรื่อง นี้กันหมด
ครับ
นะครับอย่างศูนย์ไบโอเทคเองเนี่ยหลังจากที่ เคยมี นักวิจัยที่จบปริญญาเอกกลับมาทำงานอยู่ที่ หน่วยพันธุวิศวกรรมพืชที่กำแพงแสนนะครับมหาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนเนี่ย10 กว่าคนตอนนี้เหลือ2 คน
โอ้ครับ
ซึ่งเป็นเรื่องที่สูญเสียบุคลากร เป็นอย่างมากเลยนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเสียดาย ถ้าเผื่อเราไม่ปลดล็อกตัวนี้นะครับ
ครับ
ที่จะทำให้ได้เริ่มงานวิจัยและพัฒนา โดยมีการทดสอบภาคสนามซึ่งเป็นขั้นตอนสุดท้าย
ครับ
ในขณะนี้นะครับ
อาจารย์ครับถึงเรื่องนี้นะครับ เทคโนโลยีชีวภาพเนี่ยซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องของการตัดแต่งพันธุกรรมพืชนะครับ
ใช่ ครับ
วันนี้เนี่ยเราประเทศไทยเนี่ยบริโภคพืชตัดแต่งพันธุกรรม
ครับ
อย่างเช่นถั่วเหลืองใช่ไหมครับ
ใช่
ซึ่งจะยังจำเป็นจะต้องนำมาบริโภคกันอยู่แต่เราไม่ได้ปลูกเองนะ
ใช่ ถูกต้องครับ
ผมไปดูข้อมูลแล้วถึง50,000
ใช่
ตันทีเดียวนะ
ครับ
ที่จะต้องเข้ามา
ครับ
ต่อปีนะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็ทำให้เราเนี่ยเป็นผู้นำข้าวที่มากที่สุดนะครับแต่ว่าเราไม่ปลูกตรงนี้
แล้วยังมีข้าวโพดอีก มีข้าวโพดด้วย
ครับ แล้วทีนี้ก็ วันนี้เมื่อเป็นเช่นนี้เนี่ยทุกคนบริโภคกันแต่ว่าไม่สามารถจะปลูกได้
ครับ
การสื่อสารตรงนี้เนี่ยทางภาครัฐเนี่ยได้มีความเข้าใจเรื่องนี้บ้างหรือเปล่าครับ
คือก่อนที่จะส่งเสริมให้ปลูกเป็นทางการนี่นะครับให้เกษตรกรปลูกเป็นทางการเนี่ยมันจะต้องผ่านขั้นตอน
ครับ
ทดสอบภาคสนามตัวนี้ก่อน
อืม
ซึ่งเป็นเรื่องที่จะสร้างความ มั่นใจว่าเทคโนโลยีตัวนี้ไม่มีพิษมีภัยแน่นอน
ไม่มีพิษมีภัย
ไม่ว่าจะเป็นต่อสุขภาพหรือว่าสิ่งแวดล้อมนะครับ
ปลอดภัยแน่นอน ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเผื่อเราไม่สามารถที่จะดำเนินการต่อเรื่องงานวิจัยพัฒนาทดสอบภาคสนามได้นี่นะครับ
ครับ
เราก็จะไม่สามารถทำอะไรได้เลย
ครับ
ในด้านนี้สิ่งที่เราจะ ต้องทำต่อไปก็คือรอซื้อเขาอย่างเดียว
เรา
ไม่สามารถที่จะผลิตได้
ซื้อเขา โอ้โหนี่เราซื้อเขาเนี่ยเป็นจำนวนมาก
ไม่ว่าจะเป็นเมล็ดพันธุ์
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์นะครับเช่นถั่วเหลืองที่เรานำเข้ามา
ครับ
บริโภคแล้วก็ ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์อะไรที่นำเข้ามาเพื่ออุตสาหกรรมอาหารสัตว์อาหารคนอะไรพวกนี้นะครับ
ครับ ครับ
ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเสียดายที่เราเตรียมการไว้ ค่อนข้างจะ มาก
ครับ
ในเมื่อ10 กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยตอนนี้เราประเทศที่เป็นประเทศที่ล้าหลังที่สุดในเรื่องนี้
ครับ
เพราะรอบบ้านเราเนี่ยพม่าก็เริ่มปลูกฝ้ายบีทีแล้ว
ครับ
นะครับเวียดนามกำลังจะ ให้ปลูกทั้งฝ้ายแล้วก็ทั้งข้าวโพดบีที
ครับ
ฟิลิปปินส์ไม่ต้องพูดถึง
ครับ
นะครับปลูก ข้าวโพด ที่ต้านทานหนอนเจาะลำต้นแล้วก็ ต้านทานต่อสารกำจัดหญ้าแล้วซึ่งเขาได้ประโยชน์สองอย่างในพันธุ์เดียวกัน
ครับ อาจารย์ครับอยากให้อาจารย์ได้ขยายความตรงนี้นิดหนึ่งว่าไอ้เทคโนโลยีชีวภาพเนี่ยมันไปแก้ปัญหาความยากจนของเกษตรกร ซึ่งผมได้ศึกษาและก็เข้าใจเรื่องนี้อยากจะให้ตัวจริงเสียงจริงอย่างอาจารย์เนี่ยได้อธิบายเพิ่มหน่อยว่าไปแก้ปัญหาความยากจนของเกษตรกรได้โดยใช้เทคโนโลยีชีวภาพ
คือข่าวที่ว่าเทคโนโลยีตัวนี้เหมาะสำหรับประเทศที่พัฒนาแล้วเท่านั้นเนี่ยไม่เป็นความจริง
ครับ ครับ
เพราะว่าเท่าที่เราได้ฟังจากผู้เชี่ยวชาญที่มาประชุม แล้วก็นำข้อมูลมาให้พวกเราเนี่ย ตอนนี้ประเทศ กำลังพัฒนาแซงประเทศอุตสาหกรรมแล้ว
ครับ
ในเรื่อง พื้นที่เพาะปลูกของพืชเทคโนโลยีภาพหรือพืช GM
ครับ
นะครับแสดงว่า ประเทศ เหล่านี้ ได้ประโยชน์จริงๆยกตัวอย่างเช่นอินเดียนะครับ
ครับอินเดียนี่มีคนยากจนเยอะ
อินเดีย เนี่ยใช้ฝ้ายบีที นะครับจากประเทศที่ นำเข้าฝ้าย มากที่สุด
ครับ
เขาบอกเราว่าอีกไม่กี่ปีข้างหน้าเนี่ยอินเดียจะเป็นประเทศ
ที่ส่งออกได้
ที่ส่งออกฝ้าย
อ่า
แล้วก็เกษตรกรที่ปลูกฝ้ายเป็นเกษตรกรรายเล็กรายน้อยเหมือนประเทศไทยนี่แหละครับ
ครับ
ได้ประโยชน์อย่างมากเลยที่ไม่ต้อง ลงทุนซื้อสารเคมีฉีดพ่นเป็นจำนวนนัก10
ครับ
กว่าครั้งเหมือนเมื่อก่อนเนี่ยนะอาจจะฉีดบ้าง เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาถึง ชอบเทคโนโลยีตัวนี้แล้วก็ส่งเสริมกันอย่างจริงจังนะครับหลายประเทศก็เช่นเดียวกันในฟิลิปปินส์ก็เช่นเดียวกันในปัจจุบันนะครับ
แปลความว่าประเทศไทยวันนี้ก็กลายเป็นผู้นำเข้า
ครับ
ฝ้าย ไปซะแล้วเพราะอุตสาหกรรมสิ่งทอบ้านเราเนี่ยซึ่งเจริญรุ่งเรืองมาก
ครับ ครับ ครับ
ทำรายได้เข้าประเทศก็มากแต่ว่าจะต้องนำเข้าฝ้าย
ใช่ ใช่
เมื่อก่อนพอจะมีการส่งออกอยู่บ้างใช่ไหมครับแต่วันนี้นำเข้าฝ้าย
ใช่ใช่ครับ ใช่
เพราะสู้กับในเรื่องของหนอนเจาะสมอฝ้ายไม่ได้
ครับ ครับ
ซึ่งตรงนี้นี่ก็คือเป็นความดีของเป็นความดีเป็นประโยชน์ของเทคโนโลยีชีวภาพ
ที่จะถึงมือเกษตรกร
ครับ
นะครับที่สำคัญอันหนึ่งที่ผู้เชี่ยวชาญเล่าให้เราฟังก็คือว่า
ครับ
บางประเทศกำลังจะส่งเสริมให้ใช้ มะเขือที่ต้านทานต่อหนอน เทคโนโลยีตัวเดียวกัน
ครับ
ในเร็วๆนี้นะครับ
มะเขือเนี่ยมีประเด็นปัญหานี้มากเลยนะ
ใช่เพราะฉีดยามาก
ครับ
ที่สุดนะครับประเทศ
ครับแล้วไม่ปลอดภัยกับเกษตรกร
ฟิลิปปินส์ก็กำลังทดสอบอยู่
ครับ
กำลังจะอนุญาตเหมือนกันอินเดียก็เช่นเดียวกัน
ครับ
แล้วก็ในอนาคตเนี่ย จะมีพืช ที่เราเรียกว่าพืชคนจนนี่นะครับ
ครับ
ตามมามากมายเลยที่เขากำลังทดลองทดสอบกันอยู่ที่จะเป็นประโยชน์ต่อเกษตรกร
อืม ครับ
ยากจนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย จึงเป็นเรื่องที่น่าคิดว่าทำอย่างไรเราถึงจะปลดล็อกตัวนี้
ครับ
ให้มีการเริ่มวิจัยและพัฒนาอย่างจริงจังทดสอบภาคสนามได้
ครับ
ให้คนเห็นว่า พืชพวกนี้มันก็เหมือนพืชธรรมดาเนี่ยข้าวโพด BT หรือข้าวโพด GM ก็เหมือนข้าวโพดธรรมดาเนี่ยแตะต้องได้กินได้ นะครับเหมือนกับที่เรารับประทาน ถั่วเหลืองอยู่มา10 กว่าปีแล้วเนี่ยไม่เห็นมีพิษมีภัยอะไร
ถ้าให้อาจารย์มองในภาพอาจารย์มองเนี่ยในเรื่องของการปลดล็อกนี่นะอาจารย์คิดว่ามีแนวโน้มเป็นอย่างไรมันจะมาทางบวกบ้างหรือไม่มันจะเป็นประโยชน์กับเกษตรกรไทยของเราหรือว่าได้เวลาที่จะ ได้รับโอกาสนี้บ้างหรือยังครับ
คือตอนนี้เนี่ยเราเริ่ม พูดคุยกับ ผู้นำ ของกระทรวงวิทยาศาสตร์กับ
ครับ
กระทรวงเกษตร
ในระดับรัฐมนตรี
ก็คือระดับรัฐมนตรีเลย
ครับผม
ก็ตกลงกันว่า เทคโนโลยีตัวนี้สำคัญมากโดยเฉพาะในเรื่องจะเป็นศูนย์กลางการผลิตเมล็ดพันธุ์
ครับ
ถ้าไม่มีตัวนี้เราก็คงเป็นไม่ได้
ครับ
นะครับเพราะว่า พืช ที่จะผลิตเมล็ดพันธุ์ออกมาได้จะต้องมีลักษณะที่ดีต่างๆที่ได้เรียนแล้วเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นต้านทาน หนอนไม่ว่าจะเป็นต้านทานต่อสารกำจัดหญ้าหรืออะไรต่างๆพวกนี้นะครับ
ครับ
เพราะนั้นเนี่ยจึงจำเป็นที่จะต้องปลดล็อกตัวนี้ให้ได้
ครับ
นะครับ
ถ้างั้นก็อยากจะถามความเห็นอาจารย์ความเห็นตรงนี้เนี่ยประเทศไทยกำลังจะเป็นศูนย์กลางของอาเซียน
ครับ
โดยทางภูมิศาสตร์แน่นอนครับ
ครับ
เราก็เป็นศูนย์กลางทางอาเซียนเพราะเราอยู่จุดศูนย์กลางเราจะไปอินโดนีเซียจะไปฟิลิปปินส์จะไปไหนตอนไหนใกล้ๆไอ้รอบวงเนี้ย
ครับ ครับ ครับ
เราเหมือนกับไข่แดงอยู่ตรงกลาง
ใช่ถูกต้อง
เลยเขาบอกว่าเนี่ยประเทศไทยเนี่ยจะเป็นศูนย์กลางของอาเซียนแล้วก็ประกาศออกมาใหม่ว่าจะเป็นศูนย์กลางของเมล็ดพันธุ์
ครับที่เหมาะที่สุด
จะเป็น ที่เหมาะที่สุดในเมื่อจะเป็นศูนย์กลางเมล็ดพันธุ์หรือว่า Seed Hub เนี่ยความเห็นของอาจารย์เห็นอย่างไรเมื่อประเทศไทยยังไม่มี เทคโนโลยีชีวภาพเข้ามาใช้เพื่อปรับปรุงพันธุ์ เพื่อนบ้านเขาก็จะต้องบริโภคสิ่งนี้
ถ้าเราไม่สามารถปลดล็อกตัวนี้ได้นะครับก็คือไม่สามารถทดสอบภาคสนามได้เนี่ย
ครับ
เราก็จะล้าหลังเขา บริษัทที่ดำเนินการอยู่ในประเทศไทยขณะนี้ ก็เตรียมการที่จะย้ายออกจากประเทศไทยแล้ว เพราะว่าเขาจะต้องทำงานวิจัยและก็ต้องผลิต เพื่อการค้า
ครับ
นะครับ ซึ่งเป็นน่าเสียดายเพราะว่าประเทศอื่นๆเขารออยู่ขนาดนี้
ครับผม
เขาจ้องดูเราอยู่ไม่ว่าจะเป็นฟิลิปปินส์ก็ตามอินโดนีเซียก็ตามที่จะเป็น Seed Hub เช่นเดียวกัน
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เราเริ่มที่จะเตรียมการทดสอบภาคสนามที่มหาวิทยาลัยนเรศวรแล้ว
อันนี้คือความหวัง
คือความหวัง
อันนี้คือความหวังประเทศไทยว่ามันกำลังจะเดินไปข้างหน้าแล้ว
ใช่
เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งหมดกำลังใจ
ใช่
อาจารย์เติมตรงนี้หน่อยนะครับว่าไอ้ความหวังตรงนี้มันจะเกิดเป็นรูปธรรมได้จริงหรือแล้วก็ระยะเวลาน่าจะเป็นอย่างไร
คือตอนนี้เนี่ยขั้นตอนก็คือเรากำลังจะมีการประชุมที่กรมวิชาการเกษตรซึ่งเป็นเจ้าภาพ ร่วมกับทางกระทรวงวิทยาศาสตร์ก็คือสวทช.ศูนย์ไบโอเทค
ครับ
ในเรื่องนี้ในประมาณต้นเดือนพฤศจิกา
ครับ
แล้วก็ จากนั้นเมื่อตกลงกันได้ก็จะร่วมกับกระทรวงเกษตร นำเรื่องเข้าครม.เพื่อขออนุญาตดำเนินการทดสอบภาคสนามที่มหาวิทยาลัยนเรศวร ซึ่งเป็นกรณีนำร่อง ของข้าวโพด
ครับ
ทนต่อสารกำจัดหญ้า นะครับ ซึ่งตอนนี้เตรียมพร้อมไปหมดแล้ว
ครับ
ก็หวังว่าถ้าเผื่อเราสามารถดำเนินการได้ในปีนี้ ปีหน้าก็คงจะมีกิจกรรมต่อเนื่อง
ครับ
อาจจะทดสอบซ้ำอีกครั้งหนึ่ง ก่อนที่จะขอให้ครม.อนุมัติ
ครับ
ว่า พืช พวกนี้พืชเทคโนโลยีพืช GM นี่เป็นประโยชน์
ครับ
ต่อเกษตรกรยากจน ต่ออุตสาหกรรม ต่อ ชีวิตความเป็นอยู่ ของผู้คนทั่วไปด้วยเพราะว่าเป็นเรื่องของคุณภาพ
ครับ
นะครับอะไรต่างๆพวกนี้คุณค่าทางอาหารสูงอะไรพวกนี้นะฮะ
คือ
ก็จะตามมา
ผมมองดูแล้วว่าเรากำลังวิ่งเข้าไปใกล้ๆ จะไปสอดรับกับปี58นะ
ครับ
ก็อีกประมาณ2ปีไม่ถึง2ปีประมาณครับที่จะเปิดตรงนั้นเนี่ยถ้าเป็นเช่นนี้เนี่ยการก้าวเดินตรงนั้นไปกับการทดลองศึกษาทดลองตรงนี้เนี่ยอาจารย์คิดว่ามันจะทันการไหมครับ
ครับ คงจะไม่ทันปี 58แต่ว่าอย่างน้อยๆเราก็ได้เริ่มต้น
ครับ
เพราะว่ากว่าที่จะทดสอบภาคสนามกว่าจะสรุปผล ขออนุมัติครม.ให้เกษตรกรปลูก ได้เป็นทางการเนี่ยคงจะใช้เวลาอย่างน้อย อย่างต่ำผมว่าความเห็นของผมนะครับ4 ปี หรือจะ 5 ปีโดยซ้ำไป
อย่างต่ำ4 ปี ครับ
นะครับแต่ก็ดีกว่าไม่ทำอะไรเลย
ครับ
นะครับ
ถ้าตั้งต้นจากนี้อาจารย์คิดว่ามันเป็นเรื่องที่จะต้องผูกพันไปไหมครับเพราะว่าประเทศไทยเนี่ยมันจะต้อง มีการเปลี่ยนแปลงครม.การเปลี่ยนแปลงรัฐบาลเนี่ยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย คือเราไม่อยากจะพูดว่ามันเป็นปัญหาอุปสรรคนะไม่อยากจะเอาสิ่งนี้มาเป็นแต่ว่า ถ้าหากว่าเป็นกรณีลักษณะตรงนี้ซึ่งเรามองเห็นชะตากรรมประเทศกันอยู่ขณะนี้เนี่ยอาจารย์คิดว่ามันจะผูกพันไปไหมมันจะต่อยอดไปไหม
คือหวังว่าถ้าเผื่อเราสามารถดำเนินการได้
ครับ
ระดับครม.เนี่ยนะครับตกลงกันในครม.ก็มีการบันทึกว่ารับหลักการกันแล้ว
ครับ
ต่อไปนี้ก็จะอยู่ในความดูแลของ ผู้รับผิดชอบเหมือนเมื่อก่อนเนี่ยเมื่อก่อนก็คือกระทรวงวิทยาศาสตร์โดยสวทช.ร่วมรับผิดชอบกับกรมวิชาการเกษตรในการตัดสินใจว่า
อืม
จะดำเนินการวิจัยอย่างไรนะครับ ส่วนการที่จะอนุญาตให้เกษตรกรปลูกเนี่ยเป็นเรื่องระดับสูง
ครับ
ถึงเข้าครม.
อืม
เพื่ออนุมัติให้ดำเนินการต่อไปอันนั้นเป็นแนวทางที่ถูกต้องที่เราหวังว่าเรื่องอย่างนี้จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้นะครับ
ครับ พอพูดถึงในตรงนี้แล้วเนี่ยเกษตรกรที่ฟังที่ทราบว่ามีการ ไปทำในเรื่องประชาปรึกษากับเกษตรกรนะครับทีนี้ เกษตรกรเห็นประโยชน์ถึงเรื่องของ เทคโนโลยีชีวภาพอย่างไรบ้าง
คือ
ถึงเขาได้เห็นด้วยกับการที่จะต้องให้เร่งรีบให้ทำเพื่อจะได้ให้เกิดการปฏิบัติไปถึงทางปฏิบัติแล้วก็ถือว่าเป็นผู้บริโภคที่มีความต้องการสูงเนี่ยนะ
ครับ
อย่างไรบ้างครับอาจารย์
เมื่อเร็วๆนี้เราได้รับการสนับสนุนจากกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
ครับ
ให้ไปพบปะกับเกษตรกร2กลุ่มในจังหวัดพิษณุโลก
ครับ
ที่จะดำเนินการทดสอบภาคสนามนี่นะครับ แถว นครไทย
นครไทยพิษณุโลก
แล้วก็อีก แห่งหนึ่งนี่นะครับ
ครับ
ก็ ทุกกลุ่มที่เราไปพูดคุยให้ฟังเนี่ยอยากจะได้เทคโนโลยีนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่อง มะละกอ
ครับ
ทนโรคใบด่างจุดวงแหวน
อืม
แต่ขอเมล็ดให้ได้
ครับ
นะครับเราก็เลย บอกพวกเขาว่า รอเรื่องที่เรากำลังดำเนินการทดสอบภาคสนามเนี่ย
ครับ
ซึ่งจะเป็นการปลดล็อกแล้วก็ให้ทางรัฐบาลพิจารณาว่า เทคโนโลยีนี้เนี่ยเป็นประโยชน์จริงๆ
ครับผม
กับเกษตรกร
ครับ
นะครับและจะได้ดำเนินการกันต่อไป
ครับ
นะครับ
ครับถ้าเป็นเช่นนี้เนี่ยอาจารย์คิดว่าความสำเร็จหรือว่าความหวังที่ จะต้อง เกิดขึ้นในข้างหน้าเนี่ยหลังจากที่ได้มีการประชาศึกษากับเกษตรกรมาแล้วแล้วก็ได้ไปคุยกับผู้ที่เกี่ยวข้องคือคนที่ควบคุมล็อกเนี่ยนะ
ครับ
อันนี้ความหวังตรงนี้อาจารย์มองเห็นอนาคตของเทคโนโลยีชีวภาพเนี่ยมันไปยังไงครับที่สอดรับกับนักวิชาการเก่งๆของประเทศไทยเนี่ยนะ
คือในส่วนตัวของผมเนี่ย
ครับ
หวังว่าเราจะสามารถเดินหน้าได้
ครับ
แต่ว่าถ้าเผื่อไม่ได้เนี่ยสิ่งที่เราจะสูญเสียคือโอกาส
ครับ
ซึ่งเราเสียมามากแล้ว โอกาสที่จะได้ใช้เทคโนโลยีตัวนี้
ครับ
ที่มันเป็นประโยชน์ต่อเกษตรกรโดยตรงต่อผู้ผลิต
ครับ
ต่อผู้บริโภคและต่ออุตสาหกรรมของประเทศนี่นะครับที่จะสร้างรายได้หรืออะไรต่างๆพวกนี้
ครับ
นะครับ เราจะเสียโอกาสตรงนี้ค่อนข้างจะมากเพราะนั้นก็หวังว่าเราจะสามารถเดินหน้าต่อไปได้นะครับ
ครับ ในประเด็นตรงนี้เนี่ยเป็นประเด็นที่น่าสนใจมากอาจารย์ประเด็นที่สำคัญมากเกษตรกรเองที่ชมรายการนี้อยู่นะเขาก็อาจจะถามเสมอล่ะว่ามันดีอย่างไร
ครับ
เทคโนโลยีชีวภาพเนี่ยดีอย่างไร GMO เนี่ยดีอย่างไรทำไมประเทศอื่นๆในอาเซียนเนี่ยเขารอบประเทศเนี่ยเขา
ครับ
รับเทคโนโลยีนี้เนี่ยไปศึกษาและก็ไปทำกันแล้วซึ่งมากมายและโดยเฉพาะประเทศ
ครับ
ยากจนด้วยนะ
ครับใช่ใช่
ก็ได้นำไปใช้มากแล้วเพราะฉะนั้นคำถามของเกษตรกรก็ต้องถามเสมอว่า
ครับ
มันดีอย่างไรมีประโยชน์อย่างไรแก้ปัญหายากจนได้อย่างไรจริงหรืออย่างไรอยากให้อาจารย์ได้ย้ำตรงนี้ให้เห็นภาพนิดนึงครับเชิญครับอาจารย์
ครับ คือ เราไปพูดให้ฟังอย่างเดียวเนี่ย
ครับ
คงยากที่จะเข้าใจ แต่ว่าจากประสบการณ์ที่ทางสมาคมเทคโนโลยีชีวภาพสัมพันธ์
ครับ
ได้ส่งเกษตรกรไปหลายรุ่นไปดูงานที่ประเทศฟิลิปปินส์หรือประเทศที่เขาใช้เทคโนโลยีแล้วเนี่ยนะครับ
ครับผมครับ
ทุกคนกลับมาก็บอกว่าเห็นด้วย เราน่าจะมีโอกาสได้ใช้เทคโนโลยีตัวนี้ นะครับ ซึ่งคงไม่มีใครปฏิเสธที่จะใช้เทคโนโลยีตัวนี้
ครับ
เพราะว่าเป็นเรื่องการลดต้นทุน
ครับ
ลดการใช้สารเคมีนะครับเพราะว่าหลักการใหญ่ของเทคโนโลยีตัวนี้ก็คือ ลดการใช้สารเคมี
ครับ
แล้วก็ทำให้การผลิตมีประสิทธิภาพมากขึ้น
ครับ
นะครับเพิ่ม productivity เพิ่มผลผลิตพูดง่ายๆนะครับแล้วก็ยังรักษาสิ่งแวดล้อม
ครับ
สิ่งสำคัญอย่างหนึ่งก็คือว่า ทำให้สุขภาพอนามัยของเกษตรกรดีขึ้น เพราะว่าถ้าฉีดสารเคมีน้อย น้อยครั้งเนี่ย
ครับ
สุขภาพก็จะดีถูกไหมครับ เทียบกับเมื่อก่อนอย่างเกษตรกรที่ปลูกฝ้ายเนี่ยเขาบอกว่าต้องฉีดตั้ง10 กว่าครั้ง
ครับ
นะครับ
จำนวนมากเหลือเกินนะ
ครับ
ดังนั้นรายการของเราจะติดตามต่อไปครับและรายการของเราก็มีความภาคภูมิใจในสิ่งที่ได้นำเสนอเรื่องราวเหล่านี้เพื่อเป็นประโยชน์กับภาคการเกษตรของประเทศไทยสืบต่อไปวันนี้ The List Non Stop รวยไม่หยุดหยุดไม่อยู่ดูรายการนี้จบลงเพียงเท่านี้ลาท่านผู้ชมไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้สวัสดีครับ
ท่านจะรวยไม่หยุด ใครจะมาฉุดก็ไม่อยู่